สวัสดีจ้าพี่ๆ น้องๆ ชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่าน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ 4 สิงหาคม 66 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคามันสำปะหลังมาแจ้งให้พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านได้รับทราบ ราคามันสำปะหลังหัวมันสดจังหวัดนครราชสีมา เชื้อแป้ง 25% ราคาอยู่ที่ 3 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 3 บาท 45 สตางค์ต่อกิโลกรัม สำหรับราคามันเส้นคลังสินค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาราคาอยู่ที่ 8 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 8 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม มันเส้นคลังสินค้าจังหวัดชลบุรีราคาอยู่ที่ 8 บาท 25 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 8 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม แป้งมันคลังสินค้ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลราคาอยู่ที่ 18 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ จังหวัดของท่าน ท้องถิ่นของท่านราคาเป็นอย่างไรบ้าง พี่ๆ น้องๆ คอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้เลยนะ โชคดีร่ำรวยจ้า แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ